พอดีเห็นคำแถลงการของฉานเหนือ SSPP นะคะ ที่ว่าการกระทำของตะอังเนี่ย เหมือนไม่อยากจะอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะคะ แล้วก็ลงท้ายคำแถลงการว่า อาจจะต้องใช้วิธีทางทหารเนี่ยแก้ปัญหาโดยที่ไม่จำเป็นนะ โอ้โห สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ข้อมูลที่ ได้มานะคะ กับที่ประกอบกับวิดีโอที่เห็นน่ะ ทหารของฉานเหนือคือ ยอมออกจากพื้นที่ตามที่ตกลงกันน่ะ ถูกแล้วล่ะนะ เพราะว่าไม่มีท่าที ว่าจะขัดขืนนะคะ แล้วก็ทหารเนี่ย ก็ไม่มีความกดดันนะ ถือสัมภาระแบบเดินคุยเล่นกันน่ะ แล้วก็ขึ้นรถอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอโฆษกของกองกำลังตะอังให้ข่าวเสร็จเนี่ย ทางกองกำลังของฉานเหนือ SSPP เนี่ย ก็ได้ออกมาประณามนะคะ ด้วยแถลงการเนี่ยอ่านแล้วคือ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะ อ่ะ อันนี้ดิฉันก็ใช้ Google แปลนะคะ แปลทั้งสามภาษาเนี่ย ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ลองเทียบดูคำแปลนะคะ แล้วเนี่ยก็พอจะจับใจความได้นะ ว่า คำแถลงการของฉานเหนือเนี่ยก็ได้พูดถึงนะคะว่าทั้งสองฝ่ายนะ ได้มีการพบปะเจรจากันแล้วล่ะ ในพื้นที่ ทับซ้อนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ได้ส่งสารให้กับทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยทำตามผลของการเจรจานะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ทีนี้คือ มีการเขียนถึงว่าการกระทำของ ตะอังและโฆษกลอยยีอที่ไปให้ข่าวกับสื่อนั้นนะคะ เป็นการเหยียดหยามทางเชื้อชาติ และจุดยืนทางการเมืองนะคะ ซึ่ง ทางกองกำลัง ฉานเหนือเนี่ย ต้องออกมาแถลงนะคะ แล้วก็ขอประณามพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่เกินกว่าจะรับได้นะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลให้ต้องใช้วิธีทางทหารเนี่ยแก้ปัญหาโดยที่ไม่จำเป็น เอ้ย อ่านแล้วแบบแรงมากเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปดูกันนะคะว่า สรุปแล้วเนี่ยโฆษกของตะอังเขาไปให้ข่าวกับสื่อว่าอย่างไรนะ เท่าที่ดิฉันลองเช็คดูเนี่ยมันก็จะมีสื่อของพม่า ซี เอ็น ไอ เมียนมา ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองห้าหกเจ็ด นะได้ลงข่าวนี้นะคะ โดยเขาเนี่ยได้พาดหัวข่าวอย่างนี้นะคะว่า TNLA ตะอังกล่าวว่าทหารฉานเหนือ SSPP ถูกส่งกลับตามผลสรุปที่เจรจาตกลงกันนะ และทางโฆษกและผู้ดูแลฝ่ายข้อมูลข่าวสารของแนวร่วมปลดปล่อยรัฐปะหล่อง พี เอส แอล เอฟ นะ TNLA ลุยยีโอเนี่ยก็ได้บอกกับทาง ซี เอ็น ไอ News ว่าการดำเนินการส่งทหารบางส่วนของฉานเหนือ SSPP กลับไปที่เมืองหมู่เจ้โดยรถยนต์ของตะอังเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองห้าหกเจ็ด นั้นนะ ได้ดำเนินการตามข้อยุติจากที่ประชุมเจรจานะ เมืองน้ำคำเนี่ยก็เป็นเมืองที่กองกำลังตะอังเนี่ยยึดได้จากกองทัพพม่าจากปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ที่เปิดฉากโจมตีโดยพันธมิตรสามพี่น้องนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองห้าหกหก นะ และค่ายทหารในเมืองน้ำคำเนี่ยที่กองกำลังฉานเหนือ หนึ่งร้อย กว่านายปฏิบัติงานอยู่ แล้วก็มีเรื่องจัดเก็บภาษีในพื้นที่นะคะรวมถึงประเด็นความปลอดภัยของสาธารณชน และปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ตรงนั้นนะคะจะเป็นพื้นที่ที่กองกำลังตะอัง ต้องไปสู้รบและยึดมาจากกองทัพพม่า และการที่เราส่งพันธมิตรกองกำลังฉานเหนือกลับไปที่ค่ายทหารหมู่เจ้เนี่ย ซึ่งเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวเดิมของพวกเขานั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้รับการจัดการอย่างราบรื่นนะ แล้วก็ได้ดำเนินการตามมติจากที่ประชุมในหลายๆครั้งที่ผ่านมานะ แล้วนักข่าวเนี่ยยังได้เขียนเพิ่มเติมนะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้พยายามติดต่อทางฉานเหนือ SSPP แล้วแต่ติดต่อไม่ได้นะ เออพอดูจากข้อมูลทั้งสองส่วนนี้มาประกอบเข้าด้วยกันเนี่ย สรุปแล้วที่ถูกส่งไปเนี่ย ไปแบบสมัครใจตามที่ตกลงหรือถูกบังคับกันแน่นะคะ คือภาพมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง ดูแล้วเหมือนทหารของฉานเหนือเขาก็ไปแบบชิลๆไม่ได้มีอะไร โอเค ยังไงเนี่ย ก็คงต้องติดตามกันต่อไปเนาะว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างสองกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์หรือเปล่า แล้วทำไมกองกำลังฉานเหนือเนี่ยถึงได้อยู่ในภาวะที่อึดอัดอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปร่วมสู้รบเข้ากับกลุ่มพันธมิตรสามพี่น้องตอนที่เขาโจมตีกองทัพพม่าและสามารถยึดเมืองน้ำคำได้นะ แล้วการที่เขาจะใช้กำลังทางทหารสู้กับกลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะแล้วก็ถูกเชิญออกอย่างนี้นะคะ ก็จะถูกชาวไทยใหญ่ด้วยกันกดดันนะว่าทีเมื่อก่อนเนี่ยยังไปขับไล่กองกำลังของฉานใต้นะซึ่งก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันนะคะออกจากพื้นที่นะแล้วก็ไล่เขาเนี่ยไปอยู่ทางฉานใต้หมดนะคะก็คือเส้นแบ่งนะก็จะอยู่ที่ถนนเส้น ตองจี เชียงตุงนะ ก็คือห้ามล้ำเส้นนี้ บวกกับช่วงนี้นะเหตุปะทะกับกองกำลังฉานใต้เนี่ย ก็ถี่ขึ้นนะ ในบริเวณตอนกลางของรัฐฉานนะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ได้รับข่าวสารต่างๆมาบ้างแล้วล่ะ และทางกองกำลังของฉานเหนือเองเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเผยแพร่เรื่องนี้ด้วยนะ แล้วถ้าเราดูจากตำแหน่งของพื้นที่ที่เกิดเหตุปะทะนะโดยเฉพาะบริเวณเมืองกืน และเมือง เหล่าสู้หรือยักษ์ศักนะคะ และความถี่ในการเกิดเหตุปะทะน่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก นั้นนะคะ แต่ทุกฝ่ายเขาจะมองว่านี่เป็นสัญญาณก่อนการเปิดศึกโจมตีกันนะ แล้วก็มีคนเริ่มวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เผยแพร่แล้วล่ะว่าถ้าอ้างอิงดูจากตำแหน่งที่เกิดเหตุปะทะเนี่ย บริเวณเมืองเหลาซูหรือยักษ์ศักเนี่ย ถือว่าเป็นยุทธบริเวณที่สำคัญสำหรับการเข้ายึดพื้นที่เส้นถนนหนองเขียว ตองจีนะคะ เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ย ทั้งฉานเหนือฉานใต้นะคะ เขาต้องการจุดยุทธศาสตร์แห่งนี้นะ แล้วก็สู้รบกันมายาวนานอะและบริเวณเมือง เหล่าซูหรือยักษ์สังเนี่ย ก็ถือว่าเป็น จุดที่สำคัญนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าสามารถยึดครองพื้นที่นี้ได้เนี่ย ต่อไปนะ ขึ้นเหนือก็สามารถไปสู่ทางหมู่เจ้ และทางมันดาเลได้ ลงใต้ก็จะไปเมืองเอกของรัฐฉาน ตองจี และเส้นทางไปทางเมืองหลวงเนปิดอร์ เขตรัฐบาลกลางนะ ถนนเส้นนี้นะคะก็ยังใกล้กับฐานที่มั่นของค่ายทหาร กองบัญชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ของกองทัพพม่าด้วยนะ ถ้าหากว่าเราไปเปรียบเทียบกับเส้นที่สองที่สามนะที่ทำเครื่องหมายไว้ในแผนที่นะคะ รวมถึงกองกำลังฉานใต้เนี่ยที่เพิ่งเกณฑ์ทหารใหม่เข้ามาเพิ่มอีก หกพัน นายนะคะ แล้วถ้าเราดูจากองค์ประกอบทั้งหมดนี้นะคะ ตรงเมืองเหล่าสู้นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดอะสำหรับกองกำลังฉานใต้ที่จะเดินทัพไปฉานเหนือนะคะ หรือเป็นพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้เผื่อในอนาคตก็ได้นะคะ อันนี้ชาวเน็ตเขาก็วิเคราะห์กันอย่างนี้นะ ถึงแม้ว่าพลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ย ยังไม่เคยเอ่ยถึงว่าจะเดินทัพโจมตีฉานเหนือก็ตามนะคะ แต่ ชาวเน็ตต่างๆก็คิดเผื่อไว้ให้ก่อนแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยดิฉันก็เห็นมีผู้ชมทางประเทศเมียนมาเข้ามารับชมกันเพิ่มขึ้นนะ ส่วนผู้ชมที่ยังสงสัยตลอดนะคะว่าสรุปแล้วดิฉันอยู่ฝ่ายไหนนะ อันนี้ผู้ชมก็ ถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ขอเรียนตามตรงนะคะดิฉันเป็นคนที่สนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่ให้สิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมกันกับทุกคน ภายใต้กฎหมายที่เป็นธรรมนะคะดิฉันไม่ได้อยู่ฝั่งไหนนะคะ เพราะตัวดิฉันเองก็ไม่ใช่คนพม่า ไม่ใช่ชาวเมียนมานะดิฉันถือสัญชาติไทยปัจจุบันคืออยู่ในสหรัฐอเมริกา โอเคค่ะหวังว่าข้อมูลของวันนี้นะจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ